เปิด สาม เหตุผลที่บรรดาเดอะคอปไม่ต้องกังวลกับการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้ แม้ไม่ชนะมาแล้ว สอง นัด และมีปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายคนก็ตาม ลิเวอร์พูลไม่ชนะมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน ในช่วงกลางสัปดาห์ก็พ่ายให้กับอตาลันตา ศูนย์ต่อสอง คารังแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนบุกไปเสมอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน หนึ่งหนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนี่คือ สาม เหตุผลที่แฟนบอลหงแดงไม่จำเป็นต้องกังวลเลยกับการลุ้นแชมป์มีอะไรบ้างไปดูกันครับ หนึ่ง นักเตะตัวเจ็บเยอะ ในซีซั่นนี้ลิเวอร์พูลเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวโดยเหตุผลสำคัญมาจากการที่ต้องลงเตะกันแบบถี่ยิบ จนคล็อปเรียกร้องอยากให้พรีเมียร์ลีกเปลี่ยนนักเตะได้ ห้า คนเหมือนช่วงรีสตาร์ทฤดูกาลที่แล้ว กุนซือเยอรมันไม่สามารถใช้งานแผงแบ็กโฟร์ชุดหลักเพราะเจ็บไปถึง สาม รายคือ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ เฟอร์กิล ฟานไดค์ และโจโกเมส โดยเหลือแค่แอนดี้โรเบร์ตสันที่เป็นตัวหลักในตำแหน่งแบ็กซ้าย ขณะที่กองกลางก็ผัดกันเจ็บทั้งจอร์แดน เฮนเดอร์สัน นาบีเกอิต้า เตียโก คันทาล่า อเล็กซ์ ออกเลด แชมเบอร์เลน และเจมินเนอร์ รวมไปถึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่อดลงเล่นเพราะติดโควิด สิบเก้า หากนักเตะหายเจ็บกลับมาก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แกร่งขึ้น นอกจากนี้ตลาดนักเตะก็ยังได้พร้อมเปิดนักเตะรอบใหม่ในเดือนมกราคมนี้ทำให้สามารถซื้อแข้งใหม่มาเสริมทัพได้อีกด้วย สอง นำไปจ่าฝูงอยู่นะ แม้หงแดงจะทำได้แค่บุกเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ก้าวไปครองตำแหน่งจ่าฝูงชั่วคราว หลังลงเตะไป สิบ นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน หากผ่านสัปดาห์นี้ไปแล้ว ลิเวอร์พูลโดนเชลซี ท็อตแนมฮอตสเปอร์ หรือแม้แต่เลสเตอร์ซิตี้ทำแต้มแซงขึ้นไป ก็ไม่ใช่เรื่องน่าต้องกังวลแต่อย่างใด หรือจะยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ยาวๆแน่นอน ช่วงนี้เจอร์เก้นคล็อปพยายามหมุนเวียนนักเตะเพื่อถนอมร่างกายสำหรับฤดูกาลที่ยาวนาน และหากทีมยังคงอยู่หัวแถวตารางไปเรื่อยๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยากกับการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไว้ได้ สาม มีกุนซือชื่อเจอร์เก้นคล็อปไม่ต้องกลัวอะไร เขาพิสูจน์ตัวเองให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นกุนซือที่เก่งเบอร์ต้นๆของโลก นับตั้งแต่สมัยคุมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาก่อนจะย้ายมากุมบังเหียนผีแดงในปี สองพันสิบห้า กุนซือชาวเยอรมันพาลิเวอร์พูลได้แชมป์ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก พรีเมียร์ลีก สโมสรโลกและยูฟ่าซูเปอร์คัพ รวมทั้งยังมีสไตล์การเล่นแบบเฮฟวี่เมทัลที่ถูกใจแฟนบอลเสียเหลือเกิน แม้เจอร์เก้นคล็อปจะไม่มีนักเตะสำคัญให้ใช้งานหลายคนในฤดูกาลนี้ แต่ระดับมันสมองอย่างเขาสามารถพาทีมไปถึงแชมป์ได้อย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกพบกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมว่ามีตัวเจ็บเพิ่มเติมคือเจมินเนอร์ขณะที่เตียโก้คันทาร่าที่ทุกคนคิดถึงคงต้องรอไปอีกประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ มินเนอร์เจ็บจากเกมเสมอไบรตัน หนึ่งหนึ่ง เมื่อสุดสัปดาห์หมดสิทธิ์แข่งที่แอนฟิลด์อังคารนี้แต่อย่างน้อยก็มีเรื่องดีคือจอร์แดนแฮนเดอร์สันซึ่งลงมาในครึ่งหลังเกมเดียวกับพร้อมรบ มิลลี่เจ็บกล้ามเนื้อหลังหัวเข่าเฮนโดโอเคบอสวัย ห้าสิบสาม ปีเปิดปาก นักเตะจำเป็นจะต้องได้รับการฟื้นฟูซึ่งมันไม่ใช่แค่นอนหลับไม่ใช่แค่กายภาพแต่รวมถึงการปล่อยตัวเองได้มีอิสระได้คิดถึงในสิ่งที่ต้องการไม่ต้องคิดปัญหาใหญ่ของเราในตอนนี้คือเวลาแบบนั้นมันมีไม่พอ พอช่วงเวลาจากเกมสู่เกมกระชั้นชิดมากมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยหากคุณมีเกมเล่นทุกๆสามวันแบบต้องพร้อม หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ จึงควรเลือกทางออกที่ดีที่สุด พร้อมกันนั้น เจ เค ยังพูดถึงอาการของเตียโก้ที่เจ็บเข่าตั้งแต่เกมพบกับเอเวอร์ตันหรือเซนเตอร์แบ็กเฟอร์กิลฟันไดที่ผ่าเอ็นหัวเข่าด้านหน้าเพราะเดี้ยงนัดเดียวกัน กับเตียโก้มันชัดเจนว่าต้องให้เวลาอีกสักหน่อย ในวันนั้นที่เขาเจ็บกับเกมเอเวอร์ตัน มันยังมีผู้เล่นอีกคนที่เดี้ยงด้วยแต่พอเข้าสแกนแล้วก็พบว่านี่คือข่าวร้ายอย่างที่สุดอย่างดีว่าอีกคนไม่มีอะไรหักไม่มีอะไรเกี่ยวกับเอ็นหรืออะไรเทือกนั้น แต่สิ่งที่เราตระหนักในตอนนี้คือมันส่งผลกระทบมากต่อหัวเข่าของเขา ปัญหาคือพอเห็นว่าไม่หักเอ็นไม่ขาดทุกคนคิดว่าโอเคคุณสามารถลงแข่งได้ในอีก สองสาม วันหลังจากนั้น แต่ผลกระทบกับขาทำให้หลายอย่างมันไม่โอเค มันไม่เสียหายใหญ่หลวงแต่เขาก็ซ้อมได้แบบจำกัดไม่สามารถรวมกลุ่มได้ในตอนนี้เพราะเราเพิ่งทราบผลข้างเคียงก็ยังเหลือขั้นตอนอีก สองสาม อย่างที่ต้องผ่าน ยังมีกรอบเวลาที่ชัดเจนไม่ได้แต่คิดว่ากรณีของเตียโก้ต้องรออีก สองถึงสาม สัปดาห์บอสกล่าวทิ้งท้าย